สมาธิทีนี้ก็อยากจะทราบถึงว่า สัมมาสมาธิเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
เพราะวันก่อนอาจารย์ก็เคยอธิบายถึงว่าถ้าสมาธิเนี่ยเป็นไปในทางที่ไม่ดีมันก็เป็นอกุศล แต่ถ้าเป็นไปในทางดีก็เป็นกุศล
ถ้าไม่ประกอบด้วยปัญญาแล้วก็ดีไม่ได้แน่ใช่ไหมคะ
ทีนี้ อยากจะทราบเลยทีนี้ว่า
อยากจะทราบสัมมาสมาธิ
ถ้าอยากจะทราบสัมมาสมาธิฮะ
ค่ะ
ลักษณะเมื่อเกิดขึ้นแล้วเป็นยังไง
ค่ะ
และ ท่านคงต่อไปอีกนิดหนึ่งครับทีนี้ก็ ปัญญาทั้งปัญญาที่เกิดในสมาธิเนี่ยนะสมมติเรามีสมาธิแล้ว จะทำให้เกิดปัญญาขึ้นปัญญาที่เกิดจากสมาธินี่มีลักษณะ
เป็นผู้ตรงนะคะว่าปัญญารู้อะไร เนี่ยค่ะสำคัญมากขณะนี้อะไรเป็นของจริงปัญญาต้องรู้ของจริง ของจริงเนี่ยนะคะภาษาบาลีใช้คำว่าสัจจะธรรมะ และของจริงที่เรารู้แจ้งแล้วเนี่ยทำให้เราเป็นผู้เจริญคืออริยะบุคคล เพราะฉะนั้นมีคำว่าอริยสัจธรรม ธรรมะที่ทำให้ผู้รู้เป็นผู้เจริญ เจริญที่นี่ไม่ใช่เจริญทางโลกค่ะแต่เจริญทางด้านจิตใจ
ท่านเขายังติดใจอยู่อีกนิดนึงครับ ที่อาจารย์ว่าเมื่อกี้เนี่ยนะที่ว่าสมมติว่านั่งหลับตาเนี่ยนะแล้วก็ไม่ได้อะไรเลยไม่รู้อะไรเลยเนี่ย อันนั้นคงจะเป็นมิจฉาสมาธิ
แน่นอนค่ะ
นะฮะเป็นมิจฉาสมาธิทีนี้ก็อยากจะทราบถึงว่า
ค่ะ
สัมมาสมาธิเนี่ยเป็นยังไง
ค่ะ
เพราะวันก่อนอาจารย์ก็เคยอธิบายถึงว่าถ้าสมาธิเนี่ยเป็นไปในทางที่ไม่ดีมันก็เป็นอกุศล แต่ถ้าเป็นไปในทางดีก็เป็นกุศล
ถ้าไม่ประกอบด้วยปัญญาแล้วก็ดีไม่ได้แน่ใช่ไหมคะ
ทีนี้ อยากจะทราบเลยทีนี้ว่า
อยากจะทราบสัมมาสมาธิ
ถ้าอยากจะทราบสัมมาสมาธิฮะ
ค่ะ
ลักษณะเมื่อเกิดขึ้นแล้วเป็นยังไง
ค่ะ
และทีนี้ย้อนกลับมาถึงภาวนาอีกนิดหนึ่งคือถ้าเราเริ่มเราภาวนาเนี่ย ภาวนานี่การตั้งใจดีนะทำให้จิตดีขึ้น เจตนา
อบรมใน
อบรมจิตใจให้ดีขึ้นเพราะการภาวนานี่จะทำให้เกิดสมาธิอย่างนั้นหรือเปล่า
ค่ะ ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่นะ
ค่ะไม่ใช่ค่ะอันนี้เราเอาภาษาไทยเรามาใช้เองนะคะ ทีนี้จุดเริ่มแรกเมื่อกี้นี้เรื่องของสัมมาสมาธิใช่ไหมคะ ก่อนที่จะถึงสัมมาสมาธิควรที่จะพูดถึงเรื่องสมาธิก่อน สมาธินี่เป็นจิตหรือเป็นเจตสิกหรือเป็นรูปเนี่ยค่ะถ้าเราจะศึกษาธรรมะนะคะเราจะทิ้งสามตัวนี้ไม่ได้เลย คือสภาพธรรมะที่แท้จริงที่มีจริงๆแม้ว่าเราไม่เรียกชื่ออะไรเลยสภาพธรรมะนั้นก็มีแล้วก็เปลี่ยนลักษณะไม่ได้ด้วย และลักษณะใหญ่ๆก็คือเป็นจิตประเภทหนึ่งเป็นเจตสิกประเภทหนึ่งเป็นรูปประเภทหนึ่ง จะพ้นจากจิตเจตสิกรูปไม่ได้ ไม่ว่าจะพูดคำอะไรขึ้นมาทั้งนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อกี้พูดถึงสมาธิสมาธิเป็นจิตหรือเป็นเจตสิกหรือเป็นรูป ดีใช่ไหมคะที่เราได้คิดถ้าเราไม่ได้คิดเพียงแต่ฟังเขามันก็ไม่ใช่ปัญญาของเราแต่ถ้าเราไตร่ตรองพิจารณาในเหตุผลด้วยตัวเองเนี่ยค่ะก็จะเป็นปัญญาของเรา เพราะฉะนั้นสมาธิเนี่ยจะเป็นจิตหรือว่าจะเป็นเจตสิกหรือว่าจะเป็นรูป มีแค่สามให้เลือกนะคะ ค่ะ เป็นเจตสิกถูกต้องนะคะเพราะว่าที่ใช้คำว่าสมาธิเนี่ยได้แก่เจตสิก ชนิดหนึ่ง ภาษาบาลีใช้คำว่าเอกัคคตาเจตสิกเอกะนะคะหนึ่ง ขณะใดที่จดจ้องหรือตั้งมั่นอยู่ที่อารมณ์หนึ่งขณะนั้นเป็นลักษณะของสมาธิ แต่สิ่งที่เราไม่รู้ก็คือว่าเอกัคคตาเจตสิกเกิดกับจิตทุกขณะ อันนี้เราไม่ทราบ ใช่ไหมคะ แต่ว่าตามความเป็นจริงแล้วการที่จิตเกิดขึ้นครั้งหนึ่งรู้อารมณ์หนึ่งเนี่ยจะมีเอกัคคตาเจตสิกที่ตั้งมั่นในอารมณ์นั้นทีละหนึ่งทีละหนึ่งขณะ ทีนี้ถ้าเราจดจ่ออยู่ที่อารมณ์เดียวนานๆนะคะลักษณะของเอกัคคตาเจตสิกซึ่งซ้ำอยู่ที่อารมณ์เดียวมากๆเนี่ยค่ะก็ปรากฏลักษณะของสมาธิ คือการจดจ้องแน่วแน่อยู่ที่หนึ่งที่ใด เวลาจะฉีดยานี่มีสมาธิไหมคะ ค่ะไม่อย่างนั้นคงแย่คนไข้คงต้องเจ็บเยอะนะคะเพราะว่าอาจจะผิดผิดถูกถูก เพราะฉะนั้นในขณะนั้นเป็นลักษณะของสมาธิ แสดงให้เห็นว่าเอกัคคตาเจตสิกซึ่งเกิดกับจิตทุกดวงจริง แต่ถ้าขณะใดซึ่งไม่ ตั้งจดจ้องอยู่ที่อารมณ์เดียวนานๆเนี่ยลักษณะของสมาธิจะไม่ปรากฏ ทั้งๆที่เอกัคคตาเจตสิกเนี่ยเกิดกับจิตทุกดวงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นโดยมากนะคะเวลาที่เราอ่านหนังสือแล้วก็ไม่สนใจเรื่องอื่นเลยขณะนั้นเราก็รู้ว่ากำลังเป็นสมาธิ ขณะนั้นเป็นมิจฉาสมาธิหรือสัมมาสมาธิ ขณะที่กำลังอ่านหนังสือแล้วก็จดจ้องนะคะแล้วเราก็รู้ว่าเนี่ยเรากำลังไม่สนใจอย่างอื่นเลยนอกจากเรื่องที่เราอ่านขณะนั้นนะคะเป็นสมาธิที่เราเริ่มรู้จักหน้าตาของสมาธิแล้วนะคะ แต่ว่าขณะนั้นน่ะเป็นสัมมาสมาธิหรือว่ามิจฉาสมาธิ ให้เลือกสองอย่างค่ะ สัมมาสมาธิหรือว่ามิจฉาสมาธิ
ทีนี้ยังไม่รู้ว่าในนั้นเป็นกุศลไหมก็ต้อง
มิจฉาสมาธิถ้ากุศลจิตไม่เกิด ถ้ากุศลจิตไม่เกิดนะคะสมาธิทั้งหมดเป็นมิจฉาสมาธิ เพราะฉะนั้นโดยมากเนี่ยนะคะเราจะใช้คำเดียวคือสมาธิและเพราะเหตุว่าเราไม่ได้ศึกษาเราก็ตื่นเต้นพอใครว่าพูดสมาธิเราก็สนใจเอ๊ะเขาทำยังไงนะคะแล้วเราก็อยากจะทำบ้าง
ขอยกตัวอย่างนิดนะที่เมื่อกี้เนี่ยถ้าสมมติเราอ่านหนังสือสมมติอาจจะอ่านหนังสือธรรมะหรืออาจจะอ่านหนังสืออะไรก็ตามเสร็จแล้วขณะที่อ่านไปเนี่ยจิตเราก็
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สมมติอ่านหนังสือเกี่ยวกับ สมมติอ่านหนังสือพิมพ์เรื่อง โรงแรมที่โคราชเนี่ยนะเสร็จแล้วเราก็มีจิตว่าสงสารเขาแหมอยากจะไปช่วย
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้เป็นกุศล
ค่ะ
สมาธิเป็นสัมมา
เพราะฉะนั้นจะมีคำจำกัดความได้เลยนะคะว่าขณะใดที่ไม่ใช่กุศลจิต ขณะนั้นเป็นมิจฉาสมาธิ
หรือการเราอ่านหนังสือเล่มหนึ่งแหมอยากจะไปโกรธขึ้นมาอยากจะไปฆ่าเขาละหรืออยากจะไปขโมยเขาหรืออยากจะทำอะไรที่มันชั่วๆสมมตินะอันนั้นก็กลายเป็น
ค่ะ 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 มิจฉาสมาธิ
มิจฉาสมาธิ
เพราะฉะนั้นเรื่องของจิตนี่เป็นเรื่องที่ละเอียดนะคะและเราก็จัดได้เลยว่าขณะใด
นะ
เพราะฉะนั้นตอนหลังนี่เราก็จะเริ่มเรียนนะคะว่าอกุศลเจตสิกมีอะไรบ้าง
ถ้างั้นคงต่อไปอีกนิดหนึ่งครับทีนี้ก็ ปัญญาทั้งปัญญาที่เกิดในสมาธิเนี่ยนะสมมติเรามีสมาธิแล้ว จะทำให้เกิดปัญญาขึ้นปัญญาที่เกิดจากสมาธินี่มีลักษณะ
อันนี้คือเรื่องฟังเขาบ้างนะคะตามมาบ้างอ่านหนังสือเล่มนั้นเล่มนี้บ้าง
เป็น
แต่ว่าเราต้องเป็นผู้ตรงนะคะว่าปัญญารู้อะไร เนี่ยค่ะสำคัญมากขณะนี้อะไรเป็นของจริงปัญญาต้องรู้ของจริง ของจริงเนี่ยนะคะภาษาบาลีใช้คำว่าสัจจะธรรมะ และของจริงที่เรารู้แจ้งแล้วเนี่ยทำให้เราเป็นผู้เจริญคืออริยะบุคคล เพราะฉะนั้นมีคำว่าอริยสัจธรรม ธรรมะที่ทำให้ผู้รู้เป็นผู้เจริญ เจริญที่นี่ไม่ใช่เจริญทางโลกค่ะแต่เจริญทางด้านจิตใจ ซึ่งเราได้สะสมความรู้ความเข้าใจสิ่งที่กำลังปรากฏ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ เราเป็นสุขเป็นทุกข์เพราะสิ่งที่กำลังปรากฏ ใช่ไหมคะขณะนี้ พรุ่งนี้เราคาดฝันไม่ได้ว่าจะเป็นอะไรเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคำนึงถึงเลยค่ะเขาจะว่าอะไรเราพรุ่งนี้เขาจะติจะชมอะไรเราพรุ่งนี้ไม่สำคัญเท่ากับเดี๋ยวนี้ที่เรากำลังเห็นกำลังได้ยิน เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญก็คือว่าสิ่งที่กำลังปรากฏ ถ้าเป็นพระอรหันต์หนึ่งท่านนั่งที่นี่ เห็นเหมือนเรา แต่ว่าใจของท่านต่างกับใจเรา เพราะว่าใจของเราเห็นแล้วปัญญาไม่เกิด แต่พระอรหันต์ที่จะเป็นพระอรหันต์ได้เนี่ยนะคะเห็นแล้วปัญญาเกิดรู้ความจริงของเห็นว่าไม่ใช่ตัวตนเป็นสภาพที่มีจริงเป็นธาตุชนิดหนึ่งเป็นธรรมะชนิดหนึ่ง เห็นแล้วก็ดับไป นี่คือผู้ที่ รู้ว่าปัญญารู้อะไร เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปคิดถึงสมาธิหรือทำสมาธิแต่ต้องรู้ว่าปัญญารู้อะไรก่อน ถ้าไม่รู้จักปัญญาแล้วหวังว่านั่งแล้วปัญญาจะเกิดเนี่ยแต่เราไม่รู้จักปัญญานี่คะแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นปัญญาหรือเปล่าที่เกิด บางคนก็นั่งแล้วก็บอกว่าเหมือนจะเหาะได้ แล้วเป็นปัญญาอะไร เหาะได้เป็นปัญญาอะไร บางคนก็นั่งแล้วบอกว่าเหมือนกับเห็นนรกสวรรค์ และเห็นนรกสวรรค์แล้วเป็นปัญญาอะไรในเมื่อขณะนี้เห็นเป็นของจริงเป็นสัจจะใครรู้ความจริงของเห็นในขณะนี้บ้างว่าเกิดและดับทั้งๆที่กำลังเกิดดับ คนที่รู้สิคะเป็นคนที่ เจริญปัญญาแต่ถ้าไม่รู้จะชื่อว่าปัญญาไม่ได้ เพราะฉะนั้นที่ว่านั่งแล้วจะไปเกิดปัญญาเนี่ยค่ะ ก็ขณะนี้กำลังเห็นก็กำลังนั่งด้วยถ้าผู้มีปัญญาก็สามารถที่จะรู้ความจริงในขณะนี้ได้ ผู้ที่ไม่รู้ความจริงไปนั่งสักเท่าไหร่ปัญญาก็รู้ไม่ได้ค่ะ และขณะนี้กำลังเป็นของจริงทำไมต้องไปนั่ง คะกำลังเห็นเดี๋ยวนี้ก็รู้เห็นเดี๋ยวนี้กำลังได้ยินเดี๋ยวนี้ก็รู้ได้ยินเดี๋ยวนี้ทำไมต้องไปนั่งหนีไปนั่งทำไม คะหนีปัญญาไปทำไมปัญญาเจริญได้ ก็เพราะเหตุว่าไม่ได้เข้าใจนะคะ ก็เลยมีตัวตนไปทำ แต่ว่าธรรมะแต่ละอย่างทำหน้าที่ของธรรมะนั้นๆ เช่นสติทำหน้าที่ของสติ วิริยะความเพียรทำหน้าที่ของความเพียร สมาธิทำหน้าที่ของสมาธิเวลานี้สมาธิก็กำลังเกิด ในขณะที่ได้ยินและก็กำลังเข้าใจกำลังรู้เรื่อง นี่เป็นสมาธิทั้งนั้น แล้วก็เป็นสัมมาสมาธิด้วย แล้วปัญญาก็ค่อยๆเกิดขณะที่เข้าใจก็ไม่ใช่เราเป็นปัญญาซึ่งเริ่มจะเจริญขึ้นจนกว่าจะเกิดบ่อยๆและก็รู้ชัดขึ้น คนในสมัยก่อนนะคะพอไปเฝ้าพระพุทธเจ้าขณะที่กำลังฟังพระธรรมนั่นนะคะเป็นพระอริยะบุคคล กำลังฟังไม่ได้หนีไปนั่งตรงไหนเลย ท่านอนาถบิณฑิกะท่านก็ไปเฝ้าพระพุทธเจ้า ท่านเป็นเศรษฐีชาวเมืองสาวัตถีท่านเดินทางไปพระนครราชคฤห์ พอได้ทราบว่าพระผู้มีพระภาคประทับที่นั่นท่านก็ไปเฝ้าขณะที่กำลังฟังธรรมพอฟังจบท่านก็เป็นพระโสดาบัน เพราะเข้าใจสิ่งที่พระพุทธเจ้ากำลังตรัส พระพุทธเจ้าตรัสเรื่องเห็นการเห็นกำลังมีเป็นของจริง ปัญญาของท่านสามารถประจักษ์แจ้งการเกิดดับของเห็นในขณะนี้ว่าเป็นสภาพธรรมะซึ่งไม่ใช่ตัวตนบังคับบัญชาไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเหตุปัจจัยแล้วก็ดับไป และกำลังได้ยินก็เป็นสภาพธรรมะอีกประเภทหนึ่ง เห็นไม่มีแล้ว ขณะนั้นจิตเกิดขึ้นได้ยิน เป็นสภาพธรรมะอีกชนิดหนึ่ง เกิดขึ้นแล้วก็ดับไป แต่เราซึ่งยังไม่เข้าใจอย่างนั้นก็ต้องฟังมากกว่านั้น แล้วก็ไม่ต้องหนีไปนั่งด้วย เดี๋ยวนี้กำลังเป็นของจริงค่ะ